เทศบาลเมืองคลองแหขอเชิญพระสกนิกรชาวคลองแหและใกล้เคียงร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 ณ ตลาดน้ำคลองแหหาดใหญ่ ภาคเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลพนักงานจ้างอสม.กลุ่มสตรีตัวแทนชุมชนมาพร้อมกัน 9 นาฬิกาทำพิธีถวายพระพรชัยมงคล ภาคค่ำเริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลพนักงานจ้างแขกผู้มีเกียรติประชาชนทั่วไปมาพร้อมกันร่วมลงนามถวายพระพรถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลและเวลา 19:19 น.ร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกัน อย่าลืมอย่าพลาดพิธีถวายพระพรชัยมงคลและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2557 ทั้งภาคเช้าและภาคค่ำณตลาดน้ำคลองแหหาดใหญ่การแต่งกายข้าราชการแต่งเครื่องแบบปกติขาวเต็มยศประชาชนทั่วไปแต่งกายชุดสากลชุดสุภาพผ้าไทยหรือใส่เสื้อสีเหลือง
ใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ